สวัสดีครับพี่น้องที่ฮักนกเขาใหญ่และชื่นชอบการต่อนกเขาใหญ่ทุกคนครับผม วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับลุงพนธ์คนรักนกเขาใหญ่ครับ นี่ก็กำลังนั่งเฮ็ดครืนอยู่ครับ เอฟ ซี สั่งเข้ามาเรื่อยๆ มื้อนี้สิพาพี่น้องไป อ่าเบิ่งการ <laughs> ย้ายไข่ เดี๋ยวสิย้ายไข่ของ เจ้าบัวตองกับแม่บัวเขียวครับ ย้ายไปให้มือปืนฟัก ส่วนไข่มือปืนอ่า ก็สิส่งไปพุ่นล่ะครับจังหวัดชุมพรนะพอดีน้องนุ้ยอยู่จังหวัดชุมพรเพิ่นอยากได้ไข่ ไข่มือปืนไข่นกเขาเทศนกเขาแขกครับเอาไปฟักพอดีเพิ่นก็ มี ตัวแม่อยู่ตัวหนึ่งก็ไข่แล้วล่ะแต่มันบ่มีน้ำเชื้อบ่มีตัวผู้เพิ่นก็เลยอยากได้ไข่ไปให้มันกกฟัก พร้อมกับอ่า สั่งคืนน้ำหนึ่งชุด ไปจังหวัดชุมพรครับ นี่กล่อง เตรียมกล่องใส่ไข่ ก็บ่เคยส่งจากเทื่อดอกไข่พี่น้องก็สิลองส่งเบิ่งก็เฮ็ดกล่องก็สิเอาสำลีใส่อัดให้มัน บ่ดิ้นบ่หยังไข่มีเชื้อแล้วล่ะครับ ไข่ก็มีเชื้อแล้วไข่ได้สี่ห้ามื้อแล้ว ครับมาตามไปเบิ่งเลยครับผม ครับก่อนอื่นก็สิมาเอาไข่ของนกเขาแขกออกก่อนพี่น้อง ไข่เจ้ามือปืนเอาออกก่อน ออกก่อนออกก่อนออกก่อน เชือกก็เดินเรียบร้อยแล้วล่ะครับผม ติดกี่ ใส่กล่อง หนึ่งใบ อีกใบหนึ่ง ไหนไหนไหน อืมขอหน่อย เรียบร้อย อันนี้ก็เอา ไข่นกเขาใหญ่ไปใส่ละพี่น้อง ไปเทียนละใบเดี๋ยวมันจะแตก อันนี้ก็เชื้อเดิน สมบูรณ์เรียบร้อย เอาใส่ให้เขาฟักไป ไข่หนึ่ง พอนะเอา จะได้ ไข่อีก ขอขอขอ เออมาฟักไป ใส่เขาฟักโอเค ง่ายไปก่อนพี่น้องกัน ก็สิฟัก ฟักกับวันที่ ประมาณวันที่ยี่สิบสองสิงหาครับพี่น้อง นี่ก็ แพ็คส่งเพิ่น นี่ก็ให้เขา ผสมไม่ล่ะครับ เอาเอามา เอาเอาเอา เอาเอา ผมมีเวลาได้ต่อก็อยู่ในกรงผสมนี่แหละ ผสมไปเรื่อยๆหลายๆ นี่ก็สิมาแพ็คไข่ใส่กล่องล่ะพี่น้อง เอาบ่ให้มันดิ้นได้แล้วครับ ไม่เชื่อแล้ว ส่งไปทางพัสดุนี่เดี๋ยวเขากระจับกระโยน อยู่แล้วล่ะพี่น้อง เขาบ่บรรจงให้เฮาดอก ลองเบิ่ง น้องนุ้ยเพิ่นอยากได้ กัน ส่งไปแล้วบ่ฟักบ่หยังก็ หาเบิ่งข้อบกพร่องมัน เป็นแนวใด ก็ส่งไปเพิ่นใหม่ล่ะ น่าสิโอเคอยู่นะครับ ไข่มีเชื้อแล้ว บีบแห้งหลายก็สิแตกพี่น้อง เอาแค่มันบ่ บ่ให้มันดิ้นได้พอแล้ว ใส่ละตาบ่ค่อยดี นกป่าก็มาขันอยู่เลาะๆบ้านนี่ ทางพื้นที่บ่อำนวยในการต่อครับ มื้อเช้าก็ไปต่อกิ่ง ตอนบ่ทัน เอานก ไปขึ้นกิ่งกับนกป่าก็เฮ็ดว่าซั่น ใส่นกแล้ว มิดจัด เป็นแนวใดบุนกป่าปีนี้ต่อยากอีหลี แน่นโพดบ่ ทับไข่แตก พอดีพอดี ก็ฮ้อนหยอด ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลุงพลก็สิขอจบไปเพียงส่ำนี้แหละครับผม จั่งใดก็อยู่ดีมีแฮงสุขดีมีเงินใช้สุผู้สุคนครับ สวัสดีครับผม